สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมาสอนนะฮะวิธีการสร้างแฟลชไดรฟ์บูต Windows 10 UEFI นะครับเอาไว้ใช้งานครั้งต่อไปนะครับคือขั้นต่ำเนี่ยเราต้องมีแฟลชไดรฟ์ที่มีความจุตั้งแต่8 GB ขึ้นไปนะฮะแต่ในคลิปนี้นะผมใช้แฟลชไดรฟ์นะครับความจุขนาด 32 GB นะครับยี่ห้อ Kingston นะครับแล้วผมก็มีการเขียนไว้ว่า Windows 10 UEFI นะครับมันจะได้ไม่สับสนกับแฟลชไดรฟ์ตัวอื่นนะฮะขั้นตอนการสร้างก็มีดังต่อไปนี้นะฮะ
สิ่งที่เราต้องมีนะคะ 1 แฟลชไดรฟ์ 2 โปรแกรม Rufus แล้วก็ตามด้วย 3 ไฟล์ Windows 10 ที่เป็น .ISO อันดับแรกนะคะ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป อ่ะ นี้พบเจอเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วให้เราเปิดโปรแกรม Rufus ขึ้นมาค่ะ อันนี้ก็ถามว่าเราต้องการจะอัปเดตไหมอ่ะ อันนี้เราไม่ต้องก็ได้ค่ะ ในช่อง device ตรงนี้ปุ๊บ มันจะพบเจอในส่วนของตัวแฟลชไดรฟ์ของเราอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ต่อไปช่องที่ 2 ก็คือ boot selection ให้เรากด select เพื่อไปเลือกไฟล์ Windows 10 ซึ่งไฟล์ Windows 10 เราอยู่ที่หน้า desktop เราก็คลิกไปที่หน้า desktop เราจะสร้างแฟลชไดรฟ์ Windows 10 เราก็เลือกที่ไฟล์ Windows 10 เสร็จแล้วก็กด Open ค่ะ ในส่วนของ Windows 10 เราสามารถเลือกสร้างได้ 2 แบบทั้งแบบเอาไปใช้กับ MBR ก็คือ BIOS รุ่นเก่าที่เป็น Legacy กับ GPT ก็คือ BIOS รุ่นใหม่ที่เป็น UEFI แต่อันนี้เราจะสร้างเพื่อเอาไปลงกับ BIOS รุ่นใหม่ เราก็ต้องเลือกเป็น GPT
คือเอาไว้สร้างใช้งานกับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่เมนบอร์ดคอมพิวเตอร์ PC รุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็น GPT เพราะปัจจุบันนี้เมนบอร์ดรุ่นใหม่ๆแล้วก็โน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ BIOS จะเป็น
UEFI
UEFI หมดแล้ว
เสร็จแล้วเราก็กด Start ได้เลยค่ะ แล้วก็กดโอเค ถ้าเป็นแฟลชไดรฟ์ที่มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เวลาเรานำมาสร้างข้อมูลที่อยู่ข้างในมันจะหาย ให้เราก็เอาข้อมูลออกก่อน อันนี้อาจจะใช้เวลารอสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มให้เรากด close ได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปการสร้างแฟลชไดรฟ์บูต Windows 10 แบบ UEFI นะฮะก็เสร็จสิ้นกระบวนการเพียงเท่านี้ครับ